ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแจ้งอะไรก่อนสักนิดหนึ่ง คือสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปซ่อมของมินิรีวิว Lies of P ที่เพิ่งลงไปเมื่อวาน ส่วนเหตุผลที่ต้องทำใหม่ก็คือผมเบลอครับ ด้วยความที่ผมนอนน้อยบวกกับคอมเครื่องที่ใช้เนี่ยจอมันเล็ก ผมก็เลยเบลอเห็นตัว E กลายเป็นตัว F ก็เลยอ่านคำว่า Ergo เป็น Fergo เฉยเลย บวกกับการพากย์ที่ชวนง่วง จนผมรู้สึกว่าไม่ไหวอ่ะคุณภาพคลิปมันไม่ได้ ผมก็เลยพากย์ใหม่ทำใหม่ไปเลยก็แล้วกัน ยังไงก็ขออภัยสำหรับความผิดพลาดนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด sub ให้กันก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง และก็เช่นเคยวิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน GPU2 Shop ถ้าเกิดคุณยังไม่มีคอมพิวเตอร์ดีๆสักเครื่องไว้สำหรับเล่น Lies of P ผมก็แนะนำคอมพิวเตอร์จากร้านนี้ ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมไปติดตามเพจทางร้านได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาล่ะ ก็ขายของกันยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่า Demo Lies of P ที่ผมไปลองเล่นมาเนี่ยผมจะรู้สึกยังไงกับมัน มารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นขอเคลียร์กันก่อนไอ้ที่เขาบอกว่าเกมเนี่ยมันคล้าย Bloodborne มันจริงไหม ผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่จริง เพราะพี่แกเล่นเหมือน Soulsborne ไปเลยทั้งซีรีส์ ถ้าเกิดจะถามว่ามันเหมือนเกมไหนบ้าง ผมว่าเหมือนเกือบหมดอะไม่ว่าจะเป็น Dark Souls Bloodborne Sekiro Elden Ring ไม่รู้ว่าเขายำยังไงให้มันกลายเป็นเกมนี้ไปได้เหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะยังไงนี่ก็คือเกมแนว Souls-like ถ้าเกิดคุณเล่นเกม Souls มาก่อน ผมว่าหลาย ๆ อย่างมันก็ไม่เกินความคาดหมายเท่าไหร่ ระบบเกมมันคือเกม action RPG ที่มี mechanic สุดยาก มีหนทางซับซ้อนเชื่อมต่อกันที่อาจจะมีศัตรูยืนดักทุกหัวมุม มีจุด save ในการ warp ไป warp มารวมไปถึงในการใช้ฟื้นพลังชีวิตฟื้นยา แต่ถ้าเกิดใช้ศัตรูก็จะกลับมาเกิดใหม่ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือบอสสุดโหดประจำเกม เนี่ยตรงไหนบ้างอะที่มันไม่ใช่เกม Souls เพียงแต่ว่าในเกมเนี่ยเขาก็ได้ใส่ความเป็นตัวของตัวเองเข้าไปเยอะอยู่พอสมควร อะไรที่มันแปลกใหม่เขาก็จัดหนักจัดเต็มอยู่เยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะธีมเกมเนี่ยคือแปลกมาก การนำเสนอโลกของหุ่นกระบอกที่ออกมาไล่ล่ากัน ผมว่ามันก็น่าสนใจดี ถ้าเกิดจะบอกว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เกมเนี่ยกลายเป็นเกมหนึ่งที่น่าสนใจ ผมว่ามันก็ใช่ โดยเฉพาะกับแฟนเกม Souls-like หลายๆคน ผมว่าไม่น่าจะผิดหวัง และใน demo ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่าโคตรเต็มอิ่ม ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนคิด demo ตัวนี้เหมือนกัน คือแค่นับจากจำนวนบอสที่เจอไปเนี่ยก็ 3 ตัวแล้ว ดูสิว่าเขาป๋าขนาดไหน ตกลงนี่ demo แน่นะวิ ถือว่าเป็น demo ที่จัดหนักจัดเต็มที่สุดเท่าที่ผมเคยลองมาแล้ว แต่ทีนี้มาดูกันหน่อยดีกว่าว่าภายในเกมเนี่ยเขามีอะไรให้เล่นบ้าง อย่างแรกมาดูเกี่ยวกับตัวละครของเราก่อนสำหรับเกมนี้ก็แน่นอนว่านี่คือเกม RPG ดังนั้นแฟชั่นมาเต็มครับ ซึ่งมันก็โอเคเลยนะสำหรับคนที่ชอบแต่งตัวแบบแฟชั่น คุณเคยเป็นกันใช่ไหมอะที่แบบโหชุดโคตรเท่เลย แต่คุณสมบัติกากมาก คือสำหรับเกมเนี่ยไม่ต้องห่วง เพราะมันจะแยกกันเลยสำหรับการแต่งตัวแบบ costume แฟชั่นกับการใส่เพื่อความเทพ อันนี้คือเขาจะแยกออกจากกัน ดังนั้นชุดนอกสุดเท่คุณอยากจะใส่อะไรก็ใส่ไป ส่วนพวกเกราะอุปกรณ์เครื่องประดับบวก status อันนี้ค่อยมาว่ากันอีกทีนึง และอีกสิ่งที่สำคัญมากสำหรับตัวละครก็น่าจะเป็นในเรื่องของค่า stat สำหรับในส่วนนี้คือเขาลอกเกม Souls มาเลย เลือดความแข็งแกร่งน้ำหนักความแรงในการใช้อาวุธคือเหมือนกันเดะเหมือนกระทั่งทรัพยากรที่เป็นเหมือน Souls อะเพียงแต่ว่าภายในเกมเนี่ยเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่า Ergo ในด้านคุณสมบัติสิ่งเนี่ยก็เหมือนเกม Souls นั่นแหละครับ คือมันจะ drop จากการตีมอนในฉาก ไม่ก็มาจากการใช้ไอเทมพกพา เอาไว้ใช้สำหรับในการซื้อของอัพเลเวลอัปเกรดต่างๆ และก็ถ้าเกิดเราตายมันก็จะปลิวออกจากร่างกายเราไปเลย โดยที่เราจะมีโอกาสวิ่งกลับไปนำมันกลับมาคืนได้ เพียงแต่ระหว่างทางคุณห้ามตายอย่างเด็ดขาด ไม่งั้นมันก็หายไปเลย ซึ่งในส่วนนี้ถึงมันจะเหมือนเกม Souls-like เกมอื่น แต่มันก็มีจุดเด่นที่เกมอื่นไม่มีเหมือนกัน อย่างเช่นมันจะแจ้งตรงมุมขวาบนแบบชัดเจนเลยว่า Ergo ที่ตกอยู่อะมีอยู่เท่าไหร่ทำให้เราตัดสินใจได้ว่าจำนวนเนี้ยควรเสี่ยงไปเก็บคืนดีไหม ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากอะเพราะบางครั้งมันมีอยู่แค่นิดเดียวเอง แล้วเราจะเสี่ยงวิ่งกลับไปเก็บให้มันเสียเยอะกว่าเดิมทำไม ส่วนเรื่องต่อมาที่จะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องอาวุธ ใน demo ตัวนี้สำหรับการต่อสู้จะมีอาวุธหลักๆให้ใช้อยู่ 2 อย่าง นั่นคือ Legion Arm ที่จะเป็นเหมือนแขนกล แล้วก็อาวุธที่เราสามารถเลือกใช้งานได้ตามความถนัด โดยที่ Legion Arm ที่โผล่มาใน demo เนี่ยจะมีอยู่ 2 ชนิด ชนิดแรกจะเป็นแบบชาร์จต่อย ส่วนชนิดที่ 2 จะเป็นแบบยิงสลิง ซึ่งไอแบบสลิงเนี่ยจะมีความสามารถในการลากตัวศัตรูที่ไม่ใหญ่มากเข้ามาหาเราได้ เพียงแต่ว่า Legion Arm เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้งานมันได้ถ้าเกิดพลังงานเราไม่มี วิธีเติมพลังงานก็ง่ายๆ แค่ไปที่จุด save คล้ายๆกับการฟื้นพลังชีวิต หรือว่าจะใช้ไอเทม magazine ในการเพิ่มพลังงานสำรองไปก่อนก็ได้ ส่วนในเรื่องอาวุธอันนี้ผมชอบมาก อาวุธเท่าที่เห็นตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 3 สาย ได้แก่สาย balance สาย Dex และก็สาย Strength สำหรับสายพวกนี้อธิบายง่ายๆเลยก็คือ balance จะเป็นอาวุธเน้นสมดุล สาย Dex จะเป็นอาวุธเน้นคล่องตัว ส่วนสาย Strength จะเป็นอาวุธหนัก จะเลือกอันไหนอันนี้ก็ตามใจคุณเลย เอาที่คุณชอบอะเพราะสุดท้ายแล้วเราก็สามารถเอาอาวุธพวกนี้มาดัดแปลงในแบบที่เราชอบได้อยู่ดี และทุกครั้งที่เราได้อาวุธพวกนี้มา สิ่งที่เราได้มันก็จะแยกเป็น 2 ส่วน นั่นคือในส่วนของคมดาบอาวุธและก็ด้ามจับ ซึ่ง 2 ส่วนนี้จะแสดงความสามารถที่แตกต่างกันได้ หรือที่เรียกกันว่า Fable Art อย่างดาบสาย balance เนี่ย ถ้าเกิดใช้ Fable Art ในส่วนคมดาบก็จะเป็นการเหวี่ยงดาบ 1 ชุด ส่วนถ้าเกิดคุณใช้ Fable Art ในส่วนของด้ามจับก็จะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันในการปัดป้อง ซึ่งก็แน่นอนว่าอาวุธทุกชนิดทั้งในเรื่องคมดาบและก็ด้ามจับมันก็มี Fable Art ทุกอัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะชอบ Fable Art อันไหนมากที่สุด เพียงแต่ว่าก่อนที่จะใช้ Fable Art เราจะต้องสะสมเกรด Fable ให้ได้ตามที่อาวุธชิ้นนั้นๆกำหนดซะก่อน บางอันอาจจะใช้แค่ 1 ช่อง ส่วนถ้าเกิดมันดีหน่อยก็อาจจะใช้ 3 ช่องเป็นต้น ส่วนวิธีชาร์จเกรด Fable ก็ง่ายๆ แค่ตี monster ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ชาร์จขึ้นมาเอง หรือถ้าเกิดคุณมียา boost Fable Art อันนี้ก็สามารถใช้แทนฉุกเฉินได้เหมือนกันในเวลาฉุกเฉิน แต่ผมว่าไอ้ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของอาวุธภายในเกมนี้เลยนะ นั่นคือเราสามารถดัดแปลงอาวุธในเกมนี้ได้ เช่นสมมติว่าถ้าเกิดคุณมีดาบสาย balance กับสาย strength อยู่ แต่ว่าคุณดันชอบ Fable Art ในส่วนของคมดาบสาย balance แต่ในส่วนของด้ามจับมันก็ถูกใจคุณซะเหลือเกิน เนี่ยคือคุณจะสามารถเอา2ส่วนนี้มารวมกันได้เพื่อทำให้มันเป็นอาวุธชนิดใหม่ และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมามันก็ไม่ใช่แค่ Fable Art ใหม่ๆเท่านั้น สมดุลของอาวุธชิ้นนั้นมันก็จะเปลี่ยนไปเลยจนมันอาจจะกลายเป็นอาวุธที่ดีขึ้นไปอีกขั้น แถมนอกจากการเอาใบมีดกับด้ามจับมารวมกันแล้วเนี่ยภายในเกมนี้ก็ยังมี NPC ที่ใช้สำหรับในการดัดแปลงอาวุธอีกด้วย เช่นถ้าเกิดสมมติคุณรู้สึกว่าอาวุธชิ้นเนี่ยมันเหมาะกับค่า stat ของคุณจังเลย คุณก็สามารถเอาอาวุธชิ้นนั้นไปให้ NPC ดัดแปลงเพื่อที่จะทำให้มันเหมาะสมกับค่า stat ของคุณ อารมณ์ประมาณว่าปกติดาบใหญ่มันต้องขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งใช่ไหมแต่คือเราอัพ Dex มา เราก็เลยอยากจะทำให้มันกลายเป็นอาวุธสาย Dex แบบนี้คุณก็ทำได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าโบนัสบางอย่างมันก็จะหายไป อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่ามันจะคุ้มไหมกับสิ่งที่คุณทำนั่นแหละครับความเจ๋งที่สุดแล้วของอาวุธในเกมนี้มันคือการที่คุณจะได้เอาอาวุธ2ชิ้นมารวมกันอย่างสร้างสรรค์ใน Bloodborne คือเขาทำอาวุธ2โหมดได้ใช่ไหมแต่ในเกมเนี่ยอาวุธ2ชนิดสามารถเอามารวมกันได้เลยแถมสามารถดัดแปลงได้อีกโคตรเท่เลยส่วนในเวลาที่ต่อสู้จริงอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมีแค่ตีหนักตีเบาบล็อกกลิ้งหลบใช้ Legion Arm ใช้ยาใช้ไอเทมโน่นนี่นั่นแค่นี้เองง่ายๆเลยแต่ว่าในเรื่องรายละเอียดการต่อสู้ผมคิดว่ามันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ค่อย balance ไปหน่อยยกตัวอย่างเช่นการหลบเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยว่าเวลาล็อกเป้าศัตรูอยู่ทำไมมันถึงกลิ้งหลบไม่ได้คือการหลบอะทำได้แต่ว่าถ้าเกิดล็อกเป้าอยู่มันจะเปลี่ยนจากการกลิ้งหลบกลายเป็นการฉะหลบแทนถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนเป็นการกลิ้งก็ต้อง cancel การล็อกเป้าก่อนเท่านั้นอันที่จริงในส่วนนี้มันก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการกด double dodge คล้ายๆกับ God of War เพียงแต่ผมคิดว่ามันยุ่งยากอะ่ะมันควรจะเปลี่ยนเป็นการหลบที่ทำให้คล่องตัวได้มากกว่านี้เพราะจังหวะในการหลบมันสั้นในส่วนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำแยกไปทำไมเหมือนกันเพราะว่าการกลิ้งหลบกับการฉะหลบเนี่ยระยะในการถอยผมว่ามันแตกต่างกันพอสมควรเลยนะถึงมันจะมี iframe เหมือนกันก็เหอะแต่บางทีผมไม่ได้จะเอา iframe อ่ะผมแค่อยากจะถอยมาปั๊มเลือดถอยมาตั้งหลักให้ไกลที่สุดเฉยๆอันนี้ไม่รู้จริงๆเหมือนกันว่าเขาจะทำแยกกันทำไมส่วนในเรื่องการบล็อกอันนี้ผมก็รู้สึกว่าเขายังทำ balance ได้ไม่ดีเท่าไหร่คือการบล็อกในเกมนี้มันค่อนข้างยากเลยเพราะว่าการบล็อกเราต้องบล็อกแบบ perfect guard เท่านั้นถ้าเกิดบล็อกช้าไปก็คือเจ็บถ้าเกิดบล็อกเร็วไปก็ทำได้แต่ว่าเสียเลือดคือระบบเนี่ยเขาเอามาจาก Sekiro ในโหมดที่เราต้องคืนเครื่องรางให้องค์ชายชัดๆเลยเพียงแต่ว่าภายในเกมเนี่ยมันไม่ได้มีค่า posture ถ้าบล็อกดีก็แค่เสมอตัวแต่ถ้าเกิดบล็อกพลาดก็เสียเลือดแถมยิ่งถ้าเกิดเราเลือกไปบล็อกกับตัวที่มันมีการโจมตีแบบหนักหน่วงเนี่ยต่อให้เราทำ perfect guard ได้เราก็เสียเลือดอยู่ดีในส่วนนี้บอกเลยว่าอาวุธที่คุณใช้มีผลเยอะผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเป็นไปได้อะอย่าเสี่ยงเลยดีกว่าสู้ฉะหลบไม่ก็กลิ้งหลบไปเลยน่าจะ safe ที่สุดและยิ่งกับจังหวะการบล็อกในเกมเนี่ยผมว่ามันก็ยากเกินไปคือศัตรูมันกวนตีนมากอะ่ะมันเหมือนจะตีนะแต่มันก็ไม่ยอมตีสักทีแต่กับจังหวะที่มันไม่เหมือนจะตีอยู่ๆมันก็ฟาดใส่เราเฉยเลยบางครั้งคือแอนิเมชันยังไม่ทันมาเลยแต่ความเสียหายจาก hitbox ดันมาแล้วงงมากก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละว่า balance มันแปลกไปหน่อยเล่นตั้งนานคือยังไม่ชินกับอะไรแบบนี้สักทีแต่ก็ใช่ว่า Perfect Guard จะไม่มีข้อดีอะไรเอาซะเลยเพราะถ้าเกิดคุณอยากจะทำให้อาวุธของศัตรูมันเสียหายหรือเสียหลักไวขึ้นการทำ Perfect Guard ก็เป็นสิ่งที่ควรทำและต่อให้คุณนั้นทำ Perfect Guard พลาดภายในเกมนี้ก็จะมีระบบดูดเลือดจากความผิดพลาดในการทำ Perfect Guard เข้ามาให้ประมาณว่าเราบล็อกทันแต่มันไม่ติด Perfect แบบเนี้ยหลอดเลือดมันจะมีแถบที่หายไปในจังหวะนั้นเราก็สามารถตีศัตรูเพื่อฟื้นฟูพลังส่วนนี้กลับมาได้สำหรับระบบแบบนี้คือโอเคเลยอย่างน้อยๆก็ทำให้ระบบบล็อกที่ไม่ค่อยดูดีดีขึ้นมาได้บ้างแต่ถ้าเกิดไม่นับในเรื่องการหลบกับการบล็อกที่ balance มันแปลกๆผมว่าเรื่องอื่นมันก็โอเคเลยนะอย่างระบบความสึกหรอของอาวุธที่ถ้าเกิดปล่อยให้เป็นสีแดงแล้วใช้งานไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็จะคล้ายๆกับมอนฮันนั่นแหละครับต้องมีถอยออกมาบ้างเพื่อรับดาบกันสักหน่อย แล้วกับระบบนี้ผมชอบเป็นพิเศษเลย คือถ้าเกิดเราสามารถซัด damage ใส่ศัตรูแบบต่อเนื่องจนถึงระดับหนึ่ง หลอดเลือดของมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว และในจังหวะนั้นถ้าเกิดเราชาร์จอาวุธและฟาดมันทันก่อนที่เลือดมันจะกลับเป็นสีแดง ศัตรูมันก็จะล้มทำให้เราสามารถเข้าซัดศัตรูแบบหนักหน่วงได้คล้ายกับการแทงใน Dark Souls ซึ่งความท้าทายมันก็อยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ เพราะในจังหวะที่ศัตรูหลอดเลือดกลายเป็นสีขาวมันก็ไม่ได้อยู่นิ่ง แต่มันก็ยั่วยวนซะเหลือเกินที่เราอยากจะฟาดมันล้มให้ได้ แล้วไอ้การทำอะไรแบบนี้มันก็โคตรสะใจเลยแอนิเมชันมันจะแบบฉุบฉับฉุบฉับตุ้มสะใจมาก แนะนำเลยว่าตอนที่ทำเนี่ยให้เปิดลำโพงดังๆไปเลย จริงๆแล้วไอ้การทำแบบเนี้ย backstab มันก็คล้ายๆกัน เพียงแต่ผมคิดว่ามันไม่สะใจเท่ากับการอัดซ้ำในตอนล้มอะเวลาสู้กับบอสหรือว่า mini boss มันก็จะมีสิ่งนี้แหละที่ผมโคตรอยากจะทำแล้วก็ภายในเกมเนี้ยเขาก็มีอะไรเชิญชวนอยากจะให้เราลองสู้ดูเยอะอยู่เหมือนกัน เอาที่แน่นอนเลยก็คือมันจะได้เอลโก้กับ Fable อันนี้คือแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมไม่อยากจะเลี่ยงการต่อสู้เลยก็คือมันจะฟื้นยาให้ ประมาณว่าถ้าเกิดยาเราเหลือศูนย์แล้วเราตีศัตรูไปเรื่อยๆ ยาของเราก็จะฟื้นขึ้นมาเป็น1ซึ่งในส่วนนี้เราจะสามารถไปตีอะไรก็ได้ตีบอสหรือว่าตีมอนอะไรก็ได้ยาของเรามันก็จะเพิ่มกลับมา ถึงแม้ว่าเพิ่มกลับมาได้แค่มากสุดแค่1ขวดก็เหอะแต่มันก็เป็นทางเลือกที่ดีกว่าเอาแต่หนีในตอนโจรตัวได้ดีเหมือนกัน ส่วนในเรื่องการสู้กับบอสอันนี้ก็คือสนุกมาก ถึงแม้ว่า demo ตัวนี้เราจะได้เจอกับบอสแค่3ตัวแต่มันก็สนุกทุกตัวเพราะบอสเนี่ยมันก็ดูทรงพลังแล้วก็ดูโหดเอาเรื่องเลย ตอนเล่นคุณจะต้องงัดออกมาให้หมดอะไม่ว่าจะเป็นการใช้ไอเทม การหลบ การ parry รวมไปถึงการสวนกลับ และบอสทุกตัวในเกมเนี่ยมันก็มี phase 2ทุกตัวเลย phase แรกก็แอบตึงแล้วนะ เจอ phase 2เข้าไปก็อาจจะทำให้คุณกลับจุด save ไปบ่อยอยู่เหมือนกัน ซึ่งในส่วนนี้สำหรับใครที่คิดว่าคุณอาจจะเล่นไม่ไหว อันนี้ก็คือจะโล่งใจได้ระดับหนึ่ง เพราะถึงแม้ว่านี่จะเป็นเกม single player แต่มันก็มีวิธีที่จะเรียกคนมาช่วยเราสู้กับบอสได้เหมือนกันด้วยการใช้ไอเทมหน้าห้องบอส เพียงแต่ NPC ตัวเนี้ยมันก็ตายได้ แถมปกติมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เกมง่ายขึ้นนะ อันนี้เท่าที่เห็นก็คือน่าจะต้องเป็นบอสตัวที่ 3 ขึ้นไป เราถึงจะเรียก NPC ออกมาช่วยได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในเกมเต็มเนี่ยเราจะสามารถเรียก NPC ออกมาช่วยสู้บอสได้ทุกตัวเลยไหม แต่ที่แน่ๆเลยใน demo ตัวเนี้ยคุณจะต้องผ่านบอส 2 ตัวแรกไปก่อน และเรื่องสุดท้ายอันนี้ชอบมากชอบที่สุดแล้วนั่นก็คือหุ่นซ้อม คือภายในเกมเนี่ยมันจะมีหุ่นอมตะที่คุณจะสามารถไปลองอาวุธกับมันเท่าไหร่ก็ได้ แล้วตอนที่ฟันคือคุณจะได้ค่า Fable มาด้วยนะ ก่อนไปสู้กับบอสคุณจะมาสะสมเกจนี้ก่อนที่นี่ก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะฝึกการบล็อกให้คล่องๆ ผมว่าก็ควรจะมาฝึกที่นี่นั่นแหละ คือมันจำเป็นมากๆเลยอะเพราะเชื่อเถอะว่าต่อให้คุณจะมีประสบการณ์จากเกม Souls หรือว่าเกม Souls-like มาเยอะแค่ไหนก็ตาม แต่กับเกมเนี้ยเราจะต้องปรับตัวในเรื่องจังหวะกันเยอะ นั่นแหละครับ นั่นคือทั้งหมดแล้วที่เกมเนี้ยมีให้เล่นใน demo ตัวนี้ โดยรวมแล้วมันคือเกม Souls เลยแหละ ไม่ใช่แค่ Souls-like การออกแบบอะไรหลาย ๆ อย่าง บรรยากาศมันคือ feel Bloodborne ชัดๆเลย แต่ถ้าเกิดจะถามว่ามันดีไหม อันนี้คือดีมากไม่ผิดหวังเลย ถึงมันจะไม่ได้เลิฟคราฟหน้าแหวะแต่มันก็หลอน เพิ่งจะรู้สึกครั้งแรกเนี่ยแหละว่าหุ่นกระบอกมันจะน่ากลัวได้ขนาดนี้ ส่วนที่เหลือมันจะเป็นเรื่องยิบย่อยอะเช่นระบบการเลือกคำตอบเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าในเกมเต็มมันจะมีผลกับเกมการเล่นมากน้อยแค่ไหน อันนั้นเอาไว้ตอนเกมเต็มออกมาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โดยรวมแล้วก็ถือว่าน่าสนใจมากสำหรับเกมนี้ กราฟิกก็คือสวยแบบสวยเลย ไม่ว่าจะเป็นแสงที่สะท้อนจากน้ำหรือว่าพื้นผิวบนดิน อาจจะไม่ได้สวยว้าวแบบเกมที่มัน A ทุนหนา แต่กับเกมแนวเนี้ยก็ถือว่าสวยดูดีมาก ไม่เชื่อคุณลองดู particle กับแอนิเมชันของ object เวลาที่ศัตรูมันตายดู คือมันจะกระจัดกระจายแบบอลังการและก็สมจริง ไม่ใช่แค่การสลายหายไปเฉยๆ และที่น่าตกใจเลยก็คือกราฟิกขนาดเนี้ยมันไม่กินเครื่องได้ยังไง ผมลอง test เล่นๆด้วยโน้ตบุ๊ก gaming ที่การ์ดจอแค่ 1650 Ti ตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะไหวละมั้ง ผลปรากฏก็คือมันเล่นได้สบายเฉยเลยไม่มีปัญหา ตกใจมากไม่คิดว่าเขาจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้ ถ้าเกิดสมมติวันใดวันหนึ่ง Bloodborne มันมาลง PC แล้วมันกินเครื่องเนี่ย ก็น่าจะโดนล้อเพราะว่าเกมนี้เขาทำได้ดีกว่า เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วถ้าเกิดไม่นับในเรื่อง balance แปลกๆเนี่ย ผมว่าเกมเนี้ยคือเกมที่น่าสนใจครับ ตอนที่เกมเนี่ยมันออกตัวเต็มมา ถ้าเกิดตอนนั้นผมไม่ได้ติดอะไรอยู่ ยังไง full review มาแน่นอน เอาไว้ตอนนั้นเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าเกมเนี้ยมันจะเจ๋งแค่ไหน โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน ก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่น demo เกมนี้ก็สามารถเข้าไปลองกันได้เลย มีทั้งใน Xbox PlayStation Steam แถมไปเล่นกันได้แบบชิวๆเลย เพราะว่าไม่มีเวลามาจำกัด คือถ้าเกิดตัวเกมเต็มเนี่ยเขาทำมาตรฐานได้แบบ demo ตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่ามันน่าจะเป็นเกมที่น่าจับตามองเลยเกมหนึ่ง ก็ลองไปเล่น demo ตัวนี้กันดูครับ มีเครื่องไหนก็ไปลองจับจองกันได้ แล้วเอาไว้เวลาที่ตัวเกมเต็มมันมาก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งส่วนสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ